วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามย้อนไปเรื่องแกงส้มวันนั้นค่ะ แกงส้มวันนั้นก็จะมีผักแค่สองอย่างเลยหัวไชเท้ากับถั่วฝักยาว เราได้ปลานิลมาจากตลาดจานละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ได้กุ้งอีกจานละห้าสิบบาท ส่วนน้ำแกงนั้นเครื่องปรุงไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแม่ของหลานนะคะทำมาให้ เป็นน้ำแกงที่แม่เขาปรุงมาแล้วค่ะ เราแค่มาเพิ่มน้ำหรือว่าเพิ่มรสหวานเพิ่มเติม เพราะแม่ทำมาเข้มข้นมาก คือเปรี้ยวอร่อยพอดีเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปจ้า วิธีทำทุกคนน่าจะทำเป็นหมดแล้ว <laughs> เราแค่มาทำให้ดูว่าแกงส้มของเราวันนั้นใส่อะไรยังไงบ้างนะคะ ใส่ปลาลงไปอย่าคนนะคะเดี๋ยวมันจะคาว แล้วก็ให้มันเดือด พอปลาเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเอากุ้งใส่ลงไปค่ะ เอาใส่ลงไปเลย บางคนอาจจะลวกก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้กุ้งอ่ะมันหดตัวแล้วก็แข็งเกินไป แต่ของเราใส่ไปเลยค่ะ ให้น้ำแกงส้มมันซึมเข้าไปในกุ้งเลย จะบอกว่าอยากให้โทรศัพท์มีมีรับรู้กลิ่นได้จังเลย กลิ่นมันหอมมาก แกงส้มอะค่ะ หอมคือหอมทั่วโต๊ะเลย คือต้องปิดประตูเลยอะ ปิดประตูทำแกง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหมดหม้อจริงๆค่ะ กินข้าวเด้อ